ในหัวข้อที่ผ่านมานั้นเราก็ได้เรียนรู้ถึงวิธีในการคำนวณโดยการใช้สูตรกันไปแล้วนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถจัดการข้อมูลในด้านการคำนวณของเราได้ ลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ ในตัวอย่างนี้หากเราต้องการที่จะคำนวณราคาสำหรับสมาชิกนะครับ เราก็จะต้องพิมพ์สูตรตามนี้นะครับ คือนำราคาป้ายมาลบออกจากส่วนลด ซึ่งส่วนลดนั้นก็คิดได้โดยการนำราคาป้ายมาคูณกับเปอร์เซ็นต์ส่วนลด แล้วหารด้วย100นะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถทำการคำนวณได้อย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งก็จะเห็นนะครับว่าในตัวอย่างนี้นั้น สูตรที่เราจะต้องใส่ลงไปเพื่อทำการคำนวณนั้น ก็จะเป็นสูตรในลักษณะเดียวกันทั้งหมดนะครับ ซึ่งหากว่าเราจะต้องมาพิมพ์สูตรในลักษณะนี้ทุกช่องเซลล์ที่เราจะทำการคำนวณนั้น ก็คงจะสร้างความยุ่งยากในการทำงานให้กับเราเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้เราก็จะมาทำการเรียนรู้ถึงการคัดลอกสูตรการคำนวณเพื่อแก้ปัญหานี้กันครับ การคัดลอกสูตรการคำนวณนั้นก็สามารถทำได้ดังนี้ครับ ให้เรานำเมาส์ไปคลิกที่ช่องเซลล์ที่เราจะทำการคัดลอกสูตรก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้เรานำเมาส์มาที่มุมขวาล่างของช่องเซลล์นะครับ สังเกตว่าเมาส์จะเป็นรูปเครื่องหมายบวกนะครับ คลิกเมาส์ปุ่มซ้ายค้างไว้นะครับ จากนั้นก็ให้เราลากลงไปครับ จากนั้นก็ปล่อยเมาส์ครับ ก็จะเห็นนะครับว่าผลของการคำนวณในแต่ละแถวนั้นก็จะถูกต้องนะครับ ตรงส่วนที่เมาส์ผมชี้อยู่นี้นะครับ ก็จะเป็น Auto Fill Option นะครับ ซึ่งก็จะเป็นส่วนที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเราในเวลาที่เราทำการคัดลอกสูตรนะครับ โดยหากเราเลือกที่ Copy Cell ก็จะเป็นการคัดลอกมาทั้งสูตรและ Format ของเซลล์ด้วยนะครับ หากเราเลือกที่ Fill Formatting Only ก็จะเป็นการคัดลอกมาเฉพาะ Format ของเซลล์นะครับ และหากเราเลือกที่ Fill Without Formatting นั้น ก็จะเป็นการคัดลอกมาเฉพาะสูตรครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือกที่ Fill Without Formatting นะครับ คราวนี้เมื่อเราลองคลิกดูสูตรการคำนวณในช่องเซลล์ที่เป็นผลลัพธ์ในแต่ละช่องนั้น ก็จะเห็นนะครับว่าจากสูตรเดิมที่เราให้ตัวกระทำเป็น D5 กับ E5 นั้น พอเราทำการคัดลอกสูตรลงมา ทาง Microsoft Excel ก็จะเพิ่มตำแหน่งอ้างอิงให้กับเรานะครับ จาก D5 กับ E5 ก็จะเป็น D6 กับ E6 เป็น D7 กับ E7 แบบนี้ลงมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งการที่ทาง Microsoft Excel ทำการเพิ่มตำแหน่งอ้างอิงให้กับเราแบบนี้นั้น เราก็จะเรียกว่าเป็นการอ้างอิงตำแหน่งแบบ Relative Addressing ครับ เราก็คงจะได้เรียนรู้วิธีในการคัดลอกสูตรโดยการอ้างอิงตำแหน่งแบบ Relative Addressing กันไปแล้วนะครับ ซึ่งการคัดลอกสูตรด้วยวิธีนี้ก็จะเป็นการช่วยให้เราได้รับความสะดวกเพิ่มมากขึ้นในการใช้สูตรคำนวณนะครับ เนื่องจากการคัดลอกสูตรด้วยวิธีนี้นั้นก็จะทำให้เราไม่ต้องมาพิมพ์สูตรที่ซ้ำกันใหม่ทั้งหมดนะครับ ทำให้เราทำงานได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นครับ